สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันที่ สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่าน วัน จันทร์ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการจอเด่นเนาะทุกคนวิ่งลูดนะคะ ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะให้วิเคราะห์เลขเด่นประจำวันหรือให้ดูเลขเด่นประจำวันหรือเลขไหล เลขไหลคืออะไรเลขไหลคือเลขที่มางวดล่าสุดนะคะ เราไปดูวันที่เก้านะคะทุกคนอย่างวันที่เก้านะคะทุกคนค่ะ จะให้เด่นสี่และสามหลุดหมดนะคะมาห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หกเลขเด่นประจำวันเด้งหนึ่งกับหกทุกคนแล้วทีนี้ เรามาดูเลขไหลนะคะทุกท่าน เลขไหลมีศูนย์ความเป็นไปได้คือหลักสิบกับหลัก หน่วยนะคะศูนย์ แปด เก้า หนึ่งนะคะอีหยังไหลมาพี่น้องเรามาเบิ่งค่ะ สี่กับสามหลุดหมดนะคะสิ่งที่ไหลมาคือศูนย์กับหนึ่งนะคะทุกคนศูนย์หลักสิบมาหลักสิบนะคะ หนึ่งหลักหน่วยมาหลักหน่วยนะวันที่เก้าเนาะทุกคน อืมก็ ถ้าสมมติว่าทุกคนไม่ชอบตัวเด่นหรือไม่มีที่เลขที่ไหลมาทุกคนก็วิเคราะห์ดูได้นะคะเผื่อทุกคนจะชอบเนาะ ทีนี้เลขเด่นประจำวันเด่นบนล่างนะคะหนึ่งกับหก ไปต่อนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากตามเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนให้ทุกคนวิเคราะห์แบบนี้ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเนาะทุกคนตั้งแต่เช้ามาพี่น้องวิเคราะห์ดูว่าเลขเด่นประจำวันเจจะให้วันละสองตัวเนาะทุกคน วิเคราะห์ว่าเลขเลขไหนเดินดีนะคะทุกคนสมมติว่ามีหนึ่งกับหก หนึ่งกับหกเนาะทุกคนตั้งแต่เช้ามาหนึ่งเดินหรือหกเดินให้เราสังเกตนะคะถ้าเราอยากวิเคราะห์เลขเด่นประจำวันเป็นเนาะทุกคนเพราะว่าเจเลขเด่นประจำวันเจก็วางให้อยู่แล้วทุกวันเนาะค่ะทุกคนจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะทุกคนค่ะแล้วก็จันทร์ถึงอาทิตย์ใหม่ก็เหมือนกับวันจันทร์ที่แล้วประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันจะซ้ำๆกันนะคะ ใจจันทร์ถึงอาทิตย์แยกกันนะคะพอจันทร์ใหม่ก็จะเหมือนวันจันทร์ที่แล้วประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ตัวเด่นที่คำนวณได้มาเนาะทุกคน ได้ห้าและสี่ทุกคนค่ะเลขตัวไหนที่ไหลมาบ้างนะคะห้ากับสี่ไม่มีเลขไหลมาทุกคนช่วงนี้ลาวสตาร์หลุดนะทุกคน หลุดมาสองวันติดแล้วนะคะแปดหลุดเก้าหลุดนะคะวันที่สิบทุกคนจะตามห้ากับสี่หรือจะตามเลขไหลก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะ เลขไหลมีอะไรความเป็นไปได้ที่จะไหลมาวันที่สิบมีอะไรบ้างมีศูนย์มีหนึ่งมีหกนะคะมีศูนย์มีหนึ่งมีหก นะคะทุกท่านสำหรับเลขไหลที่จะไหลมาวันที่ สิบเนาะค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไหลทุกวันนะทุกคนมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานั่นแหละทุกคนทีนี้เรามาดูคู่นะคะห้านะคะทุกคนคะ เผื่อใครไม่ไม่เข้าใจนะคะที่ใจไว้วิเคราะห์แนวทางให้ฟังทุกคนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะไม่เข้าใจตรงไหน นะคะใจจะอธิบายให้ฟังเนาะค่ะมาดูคู่ความไม่น่าจะเป็นของวันนี้ ห้าค่ะทุกคนห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าหกหกห้านะคะสี่ค่ะ สี่ห้าห้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะสี่ค่ะ คู่ตัวเด่นนะคะก็คือห้าสี่สี่ห้าเนาะทุกคน คู่ที่ชอบนะคะใจมักเนาะพี่น้องใจมักค่ะเจ็ดเจ็ดห้ามักค่อยตามเด้อพี่น้องบ่มักบ่ชอบผ่านเด้อค่ะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ดเบิ้ลประจำวันสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะสี่ค่ะเลขสองกับเลขเจ็ด เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทุกทุกวันจันทร์ ทุกทุกรอบในวันจันทร์นะคะทีนี้ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันตัวเด่นอยู่ที่ห้าและสี่เด่นประจำวันสองและเจ็ด ห้า ห้าสองสองห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าสองไม่ได้จับให้เดี๋ยวกันให้นะคะทุกคนเผื่อมาแต่ว่าช่วงนี้ใจกันไม่มาหรอกทุกคนเลยคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันสี่ค่ะสี่สอง สี่เจ็ดนะคะสี่สอง สองสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่สองก็ไม่ได้จับให้พี่น้องค่ะ บ่มาดอกทุกคนถ้าเขียนให้แบบนี้ไม่มานะคะทุกคนเพิ่นสิออกป้องขาดเวลาที่เฮา บ่เขียนพี่น้องเขียนไว้ล่ะค่ะทุกคนให้เขามาตรงนี้นะคะทุกคนค่ะให้เขามาคู่แปดคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะมันบ่มาก็บ่ต้องตามมันแต่ว่ากันไว้นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าชอบก็ตามนะคะสำหรับคู่สำหรับใครไม่ชอบให้ทุกคนจับคู่ใหม่ถ้าชอบตัวเด่นแต่ถ้าไม่ชอบเลยนะคะให้เลื่อนผ่านนะคะทุกท่านสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคๆมันๆสุขหูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ